ครับ นี่ก็เป็นแฮมคลิปนะครับ ต่อจากคลิปของวันนี้นะครับ ผมเริ่มจุดตอนสิบโมงกว่าๆนะครับเนาะ ถึงตอนเที่ยงแก๊สก็ยังบ่มา พอดีผมมีธุระนะครับ ไปเอาถ่านไปส่งนะครับเนาะ เอาไปวางที่ตลาดนะครับ ผมก็เลยอัดถ่านอัดฟืนไว้ด้านล่างนี่นะครับ แต่บ่ฮู้ว่าจะติดแก๊สเมื่อใดนะครับ พอดีผมก็ได้กลับมาพอนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ติดเองนะครับ หรือว่าตอนนี้แก๊สคงจะใกล้จะหมดแล้วนะครับ ผมไปทำธุระประมาณสองชั่วโมงนะครับ ประมาณสองชั่วโมง สองชั่วโมงครึ่ง ก็เลยแวะเข้ามาดูนะครับ แบบนี้ก็อัดถ่านอัดอย่างไว้ใต้เตาไว้ เราก็บ่ต้องดูแลอย่างนักแล้วครับ ปล่อยให้มันเป็นไปเองนะครับ โดยอัตโนมัติของมันเองนะครับ ตอนนี้ถ่านใต้เตาก็บ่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 มีแล้วนะครับ ใกล้บอดแล้วครับ เห็นแต่แก๊สนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ